ครับ สวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้จะนำเสนอวิธีการเอาข้อมูลที่เรากรอกใน Excel แล้วก็มาเปรียบเทียบกับข้อมูลของการเงิน ว่ามันตรงกันหรือเปล่า โอเคนะครับ เมื่อคืนเราคุยกันว่าเรื่องการนำข้อมูลเด็กขึ้นไปบนระบบนะครับ แล้วมีข้อมูลที่เปราะบาง เสร็จแล้วจากผอ.มอบหมายให้ผมทำระบบขึ้นมา แต่เมื่อเช้าคุยกับรองจิรวรรณแล้ว รองจิรวรรณบอกว่าใช้ระบบเดิมแหละ แล้วผมเสนอว่าให้ตัดเลขประจำตัวประชาชนออก เพื่อไม่ให้มันหลุดรอดไปนะครับ ก็ตกลงกันว่าใช้แบบระบบเดิม แต่ทีนี้ได้มีน้องๆบางคนยังน้องแฟร์ได้ทำระบบกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เป็นระบบกรอกผ่านระบบ Google Form ก็คือง่ายครับ ง่ายสำหรับคุณครูโลเทคบางท่าน ที่ไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ที่บ้านไม่มี ใช้ระบบกรอกผ่าน Google Form ผ่านมือถือผ่านแท็บเล็ตได้เลย โอเคนะครับ ส่วนนี้วิธีนี้ก็คือสมมติว่าครู ถึงแม้ว่าครูจะกรอกผ่าน Excel หรือว่ากรอกผ่าน Google Form สำหรับ Google Form ครับ กรอกแล้วปั๊บมันจะส่งออกเป็น Excel แบบนี้เหมือนกัน ทีนี้วิธีการตรวจสอบความถูกต้องของไฟล์ที่เรากรอกกับส่วนของการเงิน ฟอร์มการเงินส่งให้มาเนี่ย มันอาจจะผิดอาจจะไม่ถูกก็ได้ครับ เลขประจำตัวประชาชนอย่างเงี้ยครับเราก็มีวิธีการเช็คนะครับสมมุตินะครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์ของการเงินนะครับ ที่ผมเขย่าอย่างนี้ไฟล์การเงิน ส่วนไฟล์อย่างนี้ก็จะเป็นไฟล์จาก Google Form มาจาก Excel ของครู จะสังเกตว่าเลขประจำตัวนักเรียนตรงนี้มันเรียงแล้วการเงินเรียงให้ ส่วนฝั่งนี้จาก Google Form มันยังไม่เรียงเห็นไหมครับ มันแตกต่างกันนะครับ ทีนี้ในการจัดเรียงบางคนก็เรียงเป็นบางคนก็เรียงไม่เป็นอาจจะเรียงผิดเรียงถูก ค่าอาจจะผิดเพี้ยน นี่ผมจะเสนอวิธีการนำค่าจาก Google Form Excel ฝั่งนี้มาใส่ในฝั่งของแฟลตฟอร์มการเงินเลย เลขประจำตัวเนี่ยครับตรงนี้ครับประจำตัวประชาชนตรงนี้ในตัวอย่างผมเป็นเลขประจำตัวนักเรียน แต่ของการเงินอาจจะเป็นเลขบัตรประชาชนนักเรียนก็ได้ ชื่อสกุลก็ได้แล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้ครับ เอาฟอร์มของผมไปประยุกต์ใช้ได้เลยครับวิธีการครับดูเลย พิมพ์เท่ากับครับอุ้ยพิมพ์เท่ากับแล้วก็พิมพ์ใช้คำสั่ง VLOOKUP ครับเป็นฟังก์ชันนะครับ เราจะเอาค่าไหนครับ คือค่าเลขตัวนักเรียนครับ ภาษาคอมภาษา Database Management ก็เรียกว่าindex key เอ้ย primary key ขออภัยครับ เป็น primary key คีย์หลักครับตัวนี้ คีย์หลัก 2 ช่องนี้ครับที่เราจะเปรียบเทียบ อันนี้ในที่นี้ผมเอาช่องนี้ครับผมก็คลิกเลยครับ คลิกเสร็จแล้วนะครับ แล้วมันจะถามว่าจะเปรียบเทียบเอาคีย์หลักไปเปรียบเทียบกับไฟล์ฝั่งนี้ช่องไหนครับ ก็เราข้ามมาไฟล์ Excel ของ Google Form ครับตรงนี้เราก็คลุมครับ คลุมอย่างนี้เลยครับ พอคลุมเสร็จปุ๊บในช่องนี้ครับ เราขยับมาฝั่งนี้เหมือนเดิมแล้วก็พิมพ์คอมมาครับ ทีนี้เลขบัตรประจำตัวประชาชนมีอยู่ในช่องไหนฝั่งนี้นะครับ นับเลยครับ ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 2 นะครับ เราก็ขยับมาทางนี้ครับ เราก็พิมพ์เลข 2 แล้วก็บังคับคอมมา0นะครับ พิมพ์0ลงไป แล้วก็ enter เราก็จะได้แล้วนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเลือกลากออกมา ก็จะได้เลขบัตรประจำตัวประชาชน เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไป แล้วก็ชื่อทำเหมือนเดิมครับ ก็เท่ากับแล้วก็ VLOOKUP กด VLOOKUP นะครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับ ช่องแรกคลิกเลยครับ แล้วก็คอมมา แล้วก็เราก็ขยับมาฝั่ง Google Form ครับ ฝั่ง Excel แล้วก็คลุมเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็พิมพ์คอมมานะครับขยับมาฝั่งตัวนี้นะครับ พิมพ์คอมมาครับ เสร็จแล้ว ชื่อนักเรียนมันอยู่ช่องไหนครับ นับเลยครับ ฝั่งของ Google Form ฝั่งนี้นะครับ ช่องนับ 1 2 3 ช่อง 3 นะครับ แล้วก็พิมพ์ 3 คอลัมน์ที่ 3 แล้วก็บังคับ0ครับ แล้วก็ปิดลงมา แล้วก็ ดับเบิลคลิกเข้ามา เราก็จะได้ข้อมูลมา ถูกต้องเลยนะครับ 100% จากที่คีย์มา ทีนี้ในการสมมุติว่าเด็กกรอกเลขประจำตัวนักเรียนผิด สมมติว่าผมใส่ ตัวนี้นะครับ 666เนี่ยนะครับ ใส่ 6 เพิ่มมาตัวหนึ่ง ช่องนี้จะขึ้น NA ถ้านักเรียนกรอกผิดนะครับ สมมติอีกหลายตัวนะครับ 55 ก็ได้นะครับ 5 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าช่องไหนที่ทางฟอร์มของการเงินขึ้นว่า NA NA ก็แปลว่า นักเรียนหรือว่าครูเราครูที่กรอกครับ กรอกผิดข้อมูลมันผิดพลาด เราก็เข้าไปแก้ไขฝั่งนี้ครับ ตรงนี้ครับ ลบแก้ไขให้ถูกต้องครับ พอแก้ไขถูกปั๊บฝั่งนี้ก็จะถูกเหมือนเดิมนะครับ ถูกเหมือนกันก็ ลบแล้วก็ข้อมูลก็จะถูกต้อง โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูนะครับ แบ่งเบาภาระ หรืออาจจะสร้างภาระก็ไม่รู้นะครับ ขอบคุณครับ